สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับ กับบ่าวเชน เชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้อง มื้อนี้ได้แนวแซ่บๆมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าครับ เมนูประจำช่องนะครับพี่น้อง หมากไข่หลังครับพี่น้อง แบบซอยเต๋านะครับ บ่าวเชนซอยเป็นลูกเต๋ามาแล้วนะครับ บ่ได้เอามาเป็นก้อนให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับ ซอยมาเลยครับพี่น้อง ฝูงบินต่ำหลาย <laughs> ถ้ามาซอยอยู่กับนี่มันสิดนโพดครับพี่น้อง เอานี่ครับ ซอยเป็นลูกเต๋ามาเลยครับพี่น้อง เนี่ยครับ มาซดนำกันกับบ่าวเชน ผักก็มาเป็นสวนครับพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆนี่ครับ ก่อนอื่นก็ใส่ดีวัวชนลงไปซะก่อนครับ แจ่วขี้เพี้ยขุ่นๆขมๆนี่ครับพี่น้อง เอา สิเบิดแล้วครับ เอามันเบิดโลด แก้คาวจักหน่อยก่อนนะ อื้อหือ พอดีเบิด <laughs> โอ้ แนวใดฝูงบินต่ำเนี่ย ซดเอานะครับพี่น้อง นี่ครับ มื้อเกี่ยวข้าวนะครับ มื้อเนี่ย <laughs> อาจจะได้ยินเสียงรถเกี่ยวไปนำนะครับพี่น้อง เนี่ย รถเกี่ยวยังเกี่ยวอยู่ข้างหลังอยู่ครับ มามามา แซ่บๆนำบ่าวเชนนี่ครับ ซดเอาโลด ฝูงบินต่ำสิเอาไปกินเบิดก่อน ใส่เข้าไป ขี้เพี้ยขุ่นๆขมๆเนี่ย อื้อหือ กินยามใดก็บ่ผิดหวังครับพี่น้อง ออกมันๆหวานๆจักหน่อยครับ รสชาติมันจะออกมันๆ ต้องลองเบิ่งนะครับ ผู้ใดบ่เคย แต่สูตรบ่าวเชน ซอยดีๆ แล้วเอาลงแช่ขี้เพี้ยซะก่อนครับพี่น้อง จั่งเท้าขึ้นบาด โอ้ ฝูงบินต่ำ ขอโทษขออภัยเด้อครับ มา นี่ แบบซดเอาโลดครับ นี่ ได้การครับพี่น้องขมอำลำ กัดถั่วพูซะ ยอดสะเดา แซ่บๆนำกันครับพี่น้อง หลายคักหลายแน่ กินไข่หลังต้องกินสดๆนะครับ เนี่ยครับซื้อมาสดๆเลยครับพี่น้อง ถ้าสดๆนี่บ่มีกลิ่นครับ รสชาติออกมันๆนะครับ หวานๆมันๆโอ้ ฝูงบินต่ำ เอาเบิ้งกินแข่งกันเบิ้ง คือหลายคักหลายแน่แหละ <laughs> จับได้เบิ่งเด้จุแจวเบิ่งเด้เนาะครับ หักคอจุแจวซะได้ล่ะ <laughs> คือหลายแท้ล่ะ มามาพี่น้องสายจุ จุน้ำบ่าวเชนครับ อื้อหือ โอ้ เพื่อพี่เพื่อน้องครับครับเนี่ย อื้อหือ แมงวันหลายครับพี่น้อง กินแข่งกันเบิ่ง คำสุดท้ายครับ เอา เบิดพอดีครับพี่น้อง กินแข่งแมงวัน โอ้ ขอโทษขออภัยอย่างหลายเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้แบบหลาย <laughs> มาแบบฟ้าวๆเลยนะครับ เอา มื้อเกี่ยวข้าวครับพี่น้อง มาตากข้าวซอยบ่าวเชนนะครับ แปนเอิดเติดแล้วครับ กินอยู่ข้างเตาถ่านโพนขามคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เอาให้มันตอมโลด เบิดและล่ะ <laughs> ต้องขอโทษขออภัยครับพี่น้อง แมงวันหลายอีหลีมื้อนี้ กะแซ่บคักคือเก่านะครับ สายจุ เอฟซีเพิ่นขอมา บ่าวเชนก็บ่ได้จุมาหลายมื้อแล้ว คาตากข้าว นาอีกท่งหนึ่งครับ ท่งนี้เฮาก็เกี่ยว แซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง เอา ต้องขอบบุญขอบคุณครับพี่น้องเอฟซีทุกๆท่านนะครับ ที่คอยติดตามรับชมบ่าวเชน คอยสนับสนุน คอยให้กำลังใจกันนะครับพี่น้อง กะฝากไว้คือเก่านะครับ มักบ่มักกะไลครับ ถืกใจกะแชร์บ่าวเชนนะเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังแฮงอกแฮงใจกันครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวเชนสิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง แมงวันหลายครับ ต้องขอโทษขออภัยอีกครั้งครับ สำหรับท่านที่บ่กินดิบนะครับพี่น้อง เอา บ่าวเชนกะแนวมักนะครับ แนวดิบๆ กะเป็นของแซ่บบ่าวเชนนะครับ ผู้ใดบ่กินกะเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับพี่น้อง <laughs> อย่าว่ากันเถาะ มักไผมักมันครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ เกี่ยวข้าวครับพี่น้อง มื้อนี้เกี่ยวข้าวนะครับ นี่ เกี่ยวข้าวออกแล้วนะครับ มื้อนี้ครับ นี่ทำการเทข้าวครับพี่น้อง เอา กะเอาบรรยากาศนะครับ ท่งไฮ่ท่งนานี่แหละครับ มาฝากพี่ต้อนน้องนะครับ อ้าว นี่ครับ ท่งนาบ่าวเชนครับพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ